สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาดูไอ้ตัวรีโวตัว สองจุดเจ็ด เครื่องเบนซินนะครับณตอนนี้เบรกติด ต้องเอาเอารถมาเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าไป ไปต่อได้ แล้วคันนี้ครับ ถามว่าเป็นอะไรเบรกติดนะครับ เห็นนะครับไฟรูปเครื่องโชว์ ไฟรูปกุญแจโชว์ตรงที่เหนือรูปแบตเตอรี่นะครับณตอนนี้ ถามว่าจะลบยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตลบ ไฟก่อนนะครับ กรณีลบ ผมต้องมาถอดปลั๊ก ตัว กล่องอีโมก่อนนะครับ ที่จะอยู่ได้ ด้านขวา โดยที่เราจะลบเนี่ย เราต้องถอดกุญแจนะก่อนนะครับเพื่อที่เขาจะไม่จำถอดกุญแจเนี่ยออกอย่างนี้เลย แล้วคราวนี้ก็ถอดปลั๊กครับ เห็นไหมครับ ปลั๊กสีขาวนี่นะครับ นี่คือปลั๊กกล่องอีโมถอดออกก่อน เสร็จแล้วไปทำอะไรต่อ คราวนี้ก็จะไปถอดขั้วแบตนะครับกุญแจเบอร์สิบ แจเบอร์สิบนะครับถอดขั้วลบนะครับสามสิบวินาที ครับ สามสิบวิโดยที่เรานับในใจนะครับ ครบแล้วนะครับใส่ขั้วคืน เดี๋ยวขั้วเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูกันเราเปิดกุญแจทีแรกเราก็รู้แล้วครับ รูปเครื่องมือหายแล้วนะครับเครื่องมือ รูปกุญแจกับเครื่องหมายตกใจที่อยู่เหนือแบตเตอรี่หายแล้วนะครับ ก็คือไฟพวกนี้จะโชว์ปกติ แล้วแต่มันจะดับตอนเราสตาร์ทเครื่อง มาดูครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครับ ไฟเครื่องหายนะครับ ไฟรูป เครื่องมือ กับเครื่องหมายตกใจหายนะครับรูปแบตดับครับ ไอ้ที่โชว์ อ่ามีไฟ เอ บี เอส โชว์อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องกลับไปไล่ โอเคครับขอบคุณครับแค่นี้นะครับเบรกก็จะไม่ติดแล้วนะครับ สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ